ชมคลิปแกะกล่องครั้งแรกของ iPhone 12 สีน้ำเงินและ iPhone 12 Pro สีกราไฟต์จอ OLED บน iPhone 12 ถ้าหากว่าเจ้าจอตัวนี้มันตกกระแทกแรงมากจนจะแตกค่าเปลี่ยนมันจะเท่าไหร่กัน iPhone 12 ที่ขายในฝรั่งเศสยังคงแถมหูฟังมาในกล่องเนื่องจากเหตุผลด้านกฎหมาย The Verge ถ้า Apple อยากให้ช่วยโลกจริง ก็ควรเปลี่ยนใช้ USB-C สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า มาอัปเดตย้ำกันไว้อีกสักนิดนึงกันละกันนะครับ ใครที่ได้ทราบข้อมูลอยู่แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับข่าวคราวที่นำมาฝากกันวันนี้ครับกับ iPhone 12 ชมคลิปแกะกล่องครั้งแรกของ iPhone 12 เริ่มทยอยส่งเครื่องกันแล้วสำหรับ iPhone 12 และ iPhone 12 Pro ชมคลิปแกะกล่องครั้งแรกของ iPhone 12 สีน้ำเงิน และ iPhone 12 Pro สีแกรไฟต์อัปเดต ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบ เริ่มทยอยส่งเครื่องกันแล้วสำหรับ iPhone 12 และ iPhone 12 Pro ล่าสุดมีคลิปวิดีโอแกะกล่องของฝั่งผู้ที่เป็นผู้ส่งทั้งสองรุ่นออกมาเรียบร้อยผ่านทางทวิตเตอร์ดวนลุอิและเบนเกสกิน อัปโหลดบน YouTube ครับ โดยแต่ละสีและแต่ละรุ่นจะสวยแค่ไหนลองมาดูกัน จากในคลิป iPhone 12 จะเป็นสีน้ำเงิน พร้อมด้วยขอบข้างแบบอลูมิเนียม ส่วน iPhone 12 Pro จะเป็นสีกราไฟต์ซึ่งเราจะเห็นขอบด้านข้างที่เป็นสแตนเลสสตีลชัดเจน ทั้งนี้ตัวกล่องก็จะมีความบางจากการที่ไม่มีอะแดปเตอร์และหูฟังมาให้ด้วย สำหรับ iPhone 12 และ iPhone 12 Pro คาดการณ์ว่าจะถึงมือผู้สั่งซื้อในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ครับ โดยเราน่าจะได้เห็นกันอีกครั้งในมือผู้ใช้งานจริงเร็วๆนี้ ที่มาใน ทู ไฟว์ Max ข่าวอัปเดตวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบ iPhone 12 ซ่อมจอ OLED Ceramic Shield ค่าเปลี่ยนประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย บาท อัปเดต ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบ จอ OLED Ceramic บน iPhone 12 ค่าซ่อมแพงกว่า iPhone สิบเอ็ด ประมาณ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ บาท คงปฏิเสธไม่ได้ว่า iPhone ตัวใหม่ของ Apple นั้น มาพร้อมวัสดุที่ดีเยี่ยม โดยเฉพาะหน้าจอที่มีการใช้วัสดุแบบใหม่เป็น Ceramic Shield มาช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้ทนทานมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แล้วถ้าหากว่าเจ้าจอตัวนี้มันตกกระแทกแรงมากพอจนจะแตกค่าเปลี่ยนมันจะเท่าไหร่กัน ราคาค่าซ่อมจากเมืองนอกนั้น เปิดเผยออกมาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยที่ราวๆ แปดพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ บาท ซึ่งในรุ่นตัวโปรเป็นราคาเท่าเดิมไม่ได้แพงขึ้นแต่อย่างใด แต่ในรุ่นธรรมดาถือว่าแพงขึ้นกว่าหน้าจอของ iPhone สิบเอ็ด มากอีก แปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ บาท ส่วนค่าซ่อมที่ระบุว่าเป็นความเสียหายอื่นๆ Other Damage นั้นเพิ่มมาอีก ห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ บาท เป็น สี่ร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่ หมื่นสี่พัน เอ็กซ์ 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 บาท ความเสียหายอื่นๆที่ว่าก็ยกตัวอย่างเช่น ตกน้ำหรือมีน้ำเข้า ซึ่งในรุ่นโปรตัวใหม่ก็จะมีราคาค่าซ่อมอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เอ็กซ์ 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 บาท เท่าเดิมกับ iPhone สิบเอ็ด Pro แต่ตัวของ iPhone 12 ธรรมดาจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เอ็กซ์ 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 บาท จากเดิมที่ iPhone สิบเอ็ด อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เอ็กซ์ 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 บาท โดยค่าซ่อมนี้จะครอบคลุมในประกัน Apple Care ที่ราคา เก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามพัน เอ็กซ์ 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 บาท สาเหตุหลักที่ทำให้ราคาค่าซ่อมจอนั้นแพงยิ่งขึ้นกว่าเดิม บนตัวรุ่นธรรมดาก็มาจากการอัปเกรดจากหน้าจอ แอล ซี ดี มาเป็น โอ แอล อี ดี นั่นเอง ส่วนในรุ่น Pro ก็จะยังเป็นราคาเดิมไม่เปลี่ยนแปลงที่ Apple คิดมาตั้งแต่รุ่น iPhone X แล้ว ค่าซ่อมจอนี้จะครอบคลุมในการซื้อประกัน Apple Care เพิ่มด้วยราคา ยี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ บาท คงต้องมารอดูเครื่องจริงกันว่าเจ้าตัวกระจก Ceramic Shield แบบใหม่ของ Apple จะแข็งแกร่งสมคำอ้างว่าแข็งแกร่งที่สุดในตลาดมือถือ และยังแข็งแรงกว่ากับแบบเดิมถึงกว่า สี่ เท่าจริงหรือเปล่า ที่มา The Verge iPhone ที่ขายในฝรั่งเศสยังคงแถมหูฟังมาในกล่องเนื่องจากเหตุผลด้านกฎหมาย iPhone 12 ที่ขายในฝรั่งเศสยังมีหูฟังแถมมาให้ในกล่อง iPhone 12 ที่ขายในฝรั่งเศสยังคงแถมหูฟังมาในกล่องเนื่องจากเหตุผลด้านกฎหมาย ในตอนนี้ทุกคนน่าจะทราบกันหมดแล้วว่า Apple จะไม่แถมหูฟังและอะแดปเตอร์มาในกล่องของ iPhone 12 ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กสุด iPhone 12 mini หรือแม้จะเป็นรุ่นท็อปสุดอย่าง iPhone 12 Pro Max เองก็ยังไม่แถมเช่นกัน เรื่องดังกล่าวเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์และเป็นที่หยอกล้อสนุกสนานของแฟนๆมือถือทั้งฝั่ง iOS และ Android อย่างไรก็ตามประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศเดียวที่ได้รับการยกเว้น โดยยังคงมีหูฟังแถมมาในกล่องอยู่ สาเหตุที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศเดียวในตอนนี้ที่ยังคงมีการแถมหูฟัง EarPods มาให้ในกล่อง iPhone 12 เป็นเพราะว่าตามกฎหมายท้องถิ่นของประเทศฝรั่งเศสมีการระบุเอาไว้ว่าผู้ผลิตโทรศัพท์จำเป็นต้องแถมอุปกรณ์เสริม เช่นชุดแฮนด์ฟรีหรือหูฟังมาให้ในกล่อง เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่อเด็กอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปี มิเช่นนั้นจะมีโทษปรับสูงสุดถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโร หรือ สองจุดเจ็ด ล้านบาทต่อเครื่องเลยทีเดียว อธิบายเพิ่มเติมคือ เนื่องจากเด็กในช่วงอายุนี้จะมีกะโหลกที่บางกว่าผู้ใหญ่ ดังนั้นความร้อนที่เกิดจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขณะคุยโทรศัพท์อาจไปทำอันตรายต่อหลอดเลือดและเซลล์สมองได้ สำหรับสาย USB-C to Lightning ยังคงแถมมาให้ในกล่อง iPhone 12 ที่วางจำหน่ายในฝรั่งเศส แต่จะไม่มีอะแดปเตอร์แปลงไฟหรือหัวชาร์จมาให้เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆ ซึ่งต้องซื้อแยกเองในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ราคาแตกต่างกันไปตามแต่ละประเทศ Apple เปิดขายอะแดปเตอร์ USB-C ขนาด ยี่สิบ วัตต์ แยกในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท หลัง iPhone 12 ไม่แถมอะแดปเตอร์ แต่ Apple มีขายแยกราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท เดิม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท Apple ประกาศ iPhone 12 iPhone 12 mini iPhone 12 Pro รวมถึง iPhone 12 Pro Max ที่เพิ่งเปิดตัว จะไม่มีการแถมอะแดปเตอร์แปลงไฟหัวชาร์จ และหูฟัง AirPods มาให้ในกล่อง เพื่อให้เป็นไปตามแนวทางของบริษัทที่ต้องลดผลกระทบต่อภาวะโลกร้อน แต่ได้มีการนำอะแดปเตอร์ USB-C ขนาด ยี่สิบ วัตต์ มาขายแยกต่างหากในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถือเป็นราคาที่ถูกกว่าอะแดปเตอร์รุ่นเก่า ปรับลดราคาหูฟัง AirPods ลดลง หกร้อยเก้าสิบ บาท เช่นกัน ตามที่ Apple ได้กล่าวในงาน Apple Event เมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา บริษัทมีแผนจะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จนเป็นศูนย์ให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบ ทั้งจากกระบวนการผลิตและจากตัวผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ Apple พยายามจะทำมาตลอดในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ทั้ง iPad Gen แปด และ iPad Air สี่ ที่เปิดตัวในวันนั้น ต่างก็มีวัสดุที่ภายนอกและภายในที่ถูกเลือกสรรให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม ตัวบอดี้ที่ทำจากอลูมิเนียมที่สามารถรีไซเคิลได้ทั้งชิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีบุกที่ใช้สำหรับการบัดกรีแผงวงจร แร่ rare earth ที่ใช้ในการผลิตลำโพง และวัสดุสำหรับบรรจุผลิตภัณฑ์ ทั้งหมดก็ล้วนมาจากการรีไซเคิลทั้งสิ้น ทาง Apple ยังคงดำเนินตามแผนการที่วางเอาไว้ต่อ โดยการตัดสินใจที่จะไม่แถมทั้งอะแดปเตอร์แปลงไฟและหูฟังให้กับ iPhone 12 ทุกรุ่น เพื่อเป็นการลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ เพราะอุปกรณ์ สอง ชนิด เป็นอุปกรณ์ที่ผู้ใช้งานส่วนใหญ่น่าจะมีติดตัวกันอยู่แล้ว และมันมีอายุการใช้งานที่นานพอตัว ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนกันบ่อยๆ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า ตอนนี้โลกกำลังประสบปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์ล้นโลก จากการสำรวจพบว่าในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา มีการสร้างขยะอิเล็กทรอนิกส์จากน้ำมือของมนุษย์ออกสู่โลกเป็นจำนวนมากกว่าถึง ห้าสิบ ล้านตัน ทำลายสถิติเดิมที่เคยบันทึกไว้ในปี สองพันสิบสี่ ที่ เก้าจุดสอง ล้านตันยับเยิน และมีแนวโน้มจะพุ่งสูงขึ้นทุกปี ซึ่งขยะเหล่านี้ก่อเกิดเป็นมลพิษย้อนกลับมาทำร้ายเราเอง รวมถึงสิ่งแวดล้อมก็ได้รับผลกระทบไปด้วย อย่างไรก็ตาม Apple ได้มีการนำอะแดปเตอร์ USB-C ขนาด ยี่สิบ วัตต์ มาขายแยกต่างหากสำหรับใครที่จำเป็นต้องใช้งานจริงๆ ในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ถือเป็นราคาที่ถูกลงกว่าอะแดปเตอร์ USB-C ขนาด สิบแปด วัตต์ ที่เคยจำหน่ายก่อนหน้านี้ ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อยู่พอสมควร ซึ่งตอนนี้ก็ยุติการจำหน่ายและนำออกจากหน้าเว็บไปแล้ว ส่วนหูฟัง AirPods ที่ไม่ได้แถมมาในกล่องเอง ก็ถูกปรับลดราคาลงเหลือ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่าๆกันจากเดิม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท นอกจากนี้ iPhone สิบเอ็ด และ iPhone เอ็กซ์ อาร์ ที่ได้มีการปรับลดราคาลงเอง ก็จะไม่มีการแถมอะแดปเตอร์และหูฟังมาให้แล้วเช่นกัน The Verge ถ้า Apple อยากให้ช่วยโลกจริง ก็ควรเปลี่ยนใช้ USB-C งานเปิดตัว iPhone 12 เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา เรื่องที่ถูกพูดถึง และเป็นประเด็นมากที่สุดก็คงเป็นเรื่องการไม่แถมที่ชาร์จ จริงๆ ก็ตั้งแต่ Apple Watch Series หก เดือนที่แล้วแล้ว แม้การอ้างสิ่งแวดล้อมจะฟังดูสมเหตุสมผล ตั้งแต่supply chain การผลิตยันขยะ แต่ท่าทีของ Apple ที่ออกมามันออกไปในแง่ลดต้นทุนของตัวเองมากกว่าความจริงใจเรื่องสิ่งแวดล้อม ซึ่งจอห์นโพเซอร์แห่ง The Verge แสดงความเห็นว่าหาก Apple ต้องการช่วยลดโลกจริงๆ ก็ควรเปลี่ยน iPhone ไปใช้พอร์ต USB-C เหตุผลของ Apple ที่ไม่แถมหัวชาร์จคือ ตอนนี้มีหัวชาร์จของ Apple ที่ออกสู่ตลาดไปแล้วกว่า สองพัน ล้านชิ้น ไม่รวมของ partner อีกหลายพันล้าน ดังนั้นผู้ใช้งานน่าจะหาหัวชาร์จได้ไม่ยาก แต่จอห์นพอเซอร์ก็แย้งว่าหากดูส่วนแบ่งตลาดของสมาร์ทโฟนทั้งหมดปี สองพันสิบเก้า ส่วนแบ่งของ Apple สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ขณะที่ที่เหลือของตลาดส่วนใหญ่ก็ USB-C ทั้งหมดไม่รวมตลาดอุปกรณ์อื่น ๆ อย่างแล็ปท็อป หูฟัง แท็บเล็ตที่ใช้ USB-C กันอย่างแพร่หลายแล้ว ดังนั้นทางทฤษฎีผู้ใช้งานมีความพร้อมที่จะชาร์จ iPhone ที่เป็น USB-C อยู่แล้ว ซึ่ง Apple สามารถขาย iPhone โดยไม่ต้องแถมอะไรมาเลยก็ได้ด้วยซ้ำ และนั่นเป็นสิ่งที่บริษัทที่อ้างสิ่งแวดล้อมและจริยธรรมควรทำ เช่น Fairphone ที่ทำไปแล้ว นอกจากนี้เมื่อต้นปี อี ยู เคยเสนอให้พอร์ต USB-C เป็นสายชาร์จมาตรฐานเพื่อลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่ง Apple ก็แย้งว่าจะก่อให้เกิดขยะมากกว่า เพราะจะทำให้สาย Lightning ของ Apple เป็นของใช้ไม่ได้ และถูกทิ้งทันที ซึ่งจอห์นโพเซอร์ยกตัวอย่างตอนที่ Apple เปลี่ยนจากพอร์ต สามสิบ pin มาเป็น Lightning ขึ้นมาแย้งว่าตอนนั้น Apple และ partner ก็ยังคงขายอะแดปเตอร์ สามสิบ pin to Lightning ต่อไปอีกหลายปี ดังนั้น USB-C จะแตกต่างกันแค่ไหนเชียว แม้มันจะสร้างขยะในระยะสั้น แต่ในระยะยาวมันดีกว่าสิ่งแวดล้อมกว่าแน่ๆ ที่มา The Verge ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ข่าวไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ สวัสดีครับ